คืนนั้นฝนตกหนักมาก เสียงฟ้าคะนองดังสนั่น โรงแรมเก่าแก่ที่ฉันเลือกพักอยู่ริมเมือง ดูเงียบสงัดจนผิดปกติ ฉันได้ห้องพักเตียงคู่ แต่มาคนเดียว เลยปล่อยเตียงข้างๆ ไว้ว่างเปล่า บรรยากาศในห้องเย็นยะเยือก ทั้งที่ฉันปิดหน้าต่างสนิท ระหว่างนอน ฉันรู้สึกได้ถึงสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมาที่ฉันจากเตียงข้างๆ ฉันพยายามไม่สนใจ พลิกตัวหันหลังให้ แต่ความรู้สึกนั้นไม่หายไป บางครั้งเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนเตียงเปล่า เหมือนมีใครกำลังนอนอยู่ตรงนั้นจริงๆ กลางดึก ฉันตื่นขึ้นมาอย่างฉับพลันด้วยความรู้สึกเย็นวาบที่แก้ม เหมือนมีลมหายใจรดรินอยู่ตรงนั้น ฉันไม่กล้าลืมตา หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก ฉันรับรู้ได้ถึงน้ำหนักที่ยุบลงบนเตียงข้างๆ อย่างช้าๆ จากนั้นก็มีสัมผัสเบาๆ แตะลงที่แขนฉันข้างที่ห้อยลงมาจากเตียง ฉันแข็งทื่อไปทั้งตัว อยากกรีดร้องแต่เสียงไม่ยอมออกมา เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันรีบเช็คเอาท์ทันที ไม่เหลียวหลังกลับไปมองห้องนั้นอีกเลย แม้จะผ่านไปนานแล้ว แต่ทุกครั้งที่ฉันนอนบนเตียงคนเดียว ฉันก็ยังรู้สึกได้ถึงเตียงว่างข้างๆ ที่อาจไม่ได้ว่างเปล่าเสมอไป